ก็บอกว่าคือที่ลูกค้าใส่เนี่ยเป็นของเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเซตค่าเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามค่าของตัวมอเตอร์ หรือไม่ balance กับตัวมอเตอร์ที่ลูกค้ามีอยู่ สวัสดีครับผมพลนะครับ วันนี้ผมเข้าหน้างานว่าลูกค้านะครับ ลูกค้าแจ้งว่าอาการปั๊มน้ำเนี่ยทำงานติดติดดับดับๆนะครับ หรืออยู่ดีๆก็ อยู่ดีก็ดับไปนะครับ วันนี้นะครับผมเข้าตรวจสอบแล้วก็ทำการแก้ไขอาการปั๊มน้ำที่ทำงานผิดปกติครับเบื้องต้นนะครับ ผมทำการตรวจสอบ อาการปั๊มน้ำแล้วนะครับ อาการนี้นะครับปั๊มน้ำนะมันไม่มีแรงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการใช้ ไขควงวัดไฟนะครับ จิ้มไปที่หลังใบพัดนะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับเราต้องช่วย ปั๊มน้ำเนี่ย ในการออกแรงให้มันมอเตอร์มันหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการแกะหรือว่ารื้อในส่วนของตัวแผงวงจร ของปั๊มน้ำเนี่ยออกมาดูนะครับว่า มันมีอาการผิดปกติหรือเปล่านะครับพอผมได้ทำการแกะออกมาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไปเจอตัวที่เป็นปัญหาคือเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัว cap run นะครับหรือตัว capacitor นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นตัวที่ทำให้มอเตอร์นะครับทำงานได้ไหลลื่นมากขึ้น มันเหมือนกับ ตัวประจุไฟฟ้านะครับที่ ช่วยผลักตัวแรงมอเตอร์ หรือทำให้มอเตอร์มีแรงในการขับเคลื่อนนะครับทำให้หรือ มอเตอร์หมุนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแกะออกมาดูแล้วนะครับ หรือว่ารื้อแผงวงจรของตัวปั๊มออกมาดูเนี่ยปรากฏว่าไปเจอตัว cap capa นะครับของลูกค้านะครับ ซึ่งน่าจะเป็นรอย อ่าการเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แล้วซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าของเทียบนะครับ ซึ่งไม่ใช่ของแท้ ของปั๊มน้ำรุ่นนี้ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันกลับมาเสียใช้ไปสักพักหนึ่งกลับมาเสียเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าไม่ใช่ของแท้ เดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนของแท้ให้ลูกค้าครับ เพื่อจะได้ให้ลูกค้าเนี่ย ใช้งานปั๊มน้ำได้นานขึ้นครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็บอกว่าคือที่ลูกค้าใส่เนี่ยเป็นของเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการเซตค่าเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามค่าของตัวมอเตอร์ หรือไม่ balance กับตัวมอเตอร์ที่ลูกค้ามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมใส่ของแท้ให้ลูกค้าครับ ก็ซึ่งของแท้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ของที่ติดมากับตัวเครื่องนะ ซึ่งของเขาเนี่ยจะมีขาอย่างนี้นะครับ ซึ่งสังเกตว่าจะมีขาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นของเทียบเนี่ยสังเกตว่าจะไม่มีขานะครับ สังเกตว่าจะไม่มีขา ไม่มีขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนของแท้ให้ลูกค้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้ปั๊มน้ำได้ยาวนานขึ้นครับ โอเค ผมก็จะใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ เพื่อให้ ท่านที่อยากจะทำเองนะครับ แล้วไม่มีอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถใช้อุปกรณ์ ที่เรามีอยู่เนี่ยมามาทำได้หรือมาแก้ไขได้นะครับ ของใหม่นะครับ ของใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถถอดขาได้นะครับ แบบนี้มีขาก็จะปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถกลับมาใช้ปั๊มน้ำได้ตามปกติแล้วครับ